การปรับโครงสร้างส่วนราชการเข้ามาที่เมนู พี ศูนย์ สาม ย้าย เลื่อนตำแหน่ง เมนูย่อย พี ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง บัญชีแนบท้ายคำสั่งจัดคนลงตามโครงสร้างส่วนราชการใหม่ จะปรากฏหน้าจอกรอกข้อมูลขึ้นมา ในแถบเครื่องมือจะมีคำสั่งค้นหาบัญชี ส่วนนี้จะใช้ในการค้นหาบัญชีแนบท้ายคำสั่งที่ได้มีการเพิ่มไว้แล้ว ซึ่งจะมีช่องกรอกข้อมูลต่างๆตามต้องการ ระบุ สำนัก กอง ที่ต้องการค้นหาโดยคลิกที่ปุ่มเลือก หรือระบุ ประเภทคำสั่งที่ต้องการค้นหา โดยคลิกที่ปุ่มเลือก หรือระบุคำสั่งเลขที่ที่ต้องการค้นหา คลิกที่ปุ่มค้นหาข้อมูล เพื่อค้นหาข้อมูลตามเงื่อนไขที่ระบุ หรือคลิกที่ปุ่มแสดงทั้งหมด เพื่อแสดงข้อมูลบัญชีแนบท้ายคำสั่ง จัดคนลงตามโครงสร้างส่วนราชการใหม่ทั้งหมด เครื่องหมายถูกสีเขียวในช่องตารางยืนยันนั้น หมายถึง ยืนยันคำสั่งแนบท้ายแล้ว เมื่อมีการยืนยันคำสั่งแล้ว ให้สังเกตว่าจะไม่สามารถทำการลบข้อมูลได้ รวมทั้งไม่สามารถทำการเพิ่มรายชื่อข้าราชการ ลูกจ้างสำหรับบัญชีแนบท้ายได้ หรือรูปเครื่องหมายกากบาทสีแดงในวงกลมตรงตารางช่องยืนยันนั้นหมายถึง ยังไม่ยืนยันคำสั่งแนบท้าย กรณีที่เราต้องการเพิ่มบัญชีแนบท้ายคำสั่งจัดคนลงตามโครงสร้างส่วนราชการใหม่ โดยคลิกที่แถบเพิ่มบัญชี โปรแกรมจะแสดงหน้าจอกรอกข้อมูลขึ้นมาให้ครับ ให้กรอกข้อมูลในฟิลด์ที่บังคับการกรอกข้อมูลที่มีเครื่องหมายดาวสีแดง รวมถึงข้อมูลจำเป็นอื่นๆ ถ้ามี ดังนี้ คำสั่งเลขที่ กรอกเลขที่คำสั่ง เช่น กจศูนย์ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าหก ลงวันที่ หนึ่งทับศูนย์สี่ทับสองห้าห้าหก เรื่อง กรอกชื่อเรื่องคำสั่งปรับโครงสร้างองค์กร ประเภทคำสั่ง เลือกประเภทคำสั่งจากรายการ โดยคลิกที่ปุ่ม เลือก เช่น คำสั่งจัดคนลง หมายเหตุท้ายคำสั่ง กรอกหมายเหตุ เลือกประเภทบุคลากร โดยคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ข้างช่องกรอกข้อมูล ก็จะมีรายการให้เลือก เราก็สามารถเลือกได้ตามต้องการครับ กดปุ่มเพิ่มบัญชี เพื่อเพิ่มข้อมูล หรือกดปุ่มเคลียร์ เมื่อต้องการล้างข้อมูลที่หน้าจอ สำหรับปุ่มลบตำแหน่งว่างตรงนี้ ปุ่มนี้ใช้สำหรับการปรับโครงสร้างทั้งองค์กรเท่านั้น สิ่งที่ควรทำคือ ลบตำแหน่งว่างออกไปให้หมด เพื่อให้การปรับเลขตำแหน่งหรือว่าข้อมูลไม่ซ้ำซ้อนกัน แต่ในกรณีที่ปรับเฉพาะสำนัก กอง ไม่ต้องใช้ครับ หลังจากเพิ่มข้อมูลแล้ว จะปรากฏตารางรายการดังรายละเอียดต่อไปนี้ แก้ไขบัญชี เมื่อมีการเพิ่มข้อมูลบัญชีแนบท้ายคำสั่งแล้ว สามารถนำกลับมาแก้ไขได้ ซึ่งบัญชีนั้นต้องยังไม่มีการยืนยันคำสั่ง เนื่องจากถ้ายืนยันคำสั่งแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขได้ โดยคลิกที่แถบค้นหาบัญชี ระบบจะแสดงข้อมูลบัญชีแนบท้ายคำสั่ง ที่ได้มีการเพิ่มข้อมูลไว้ขึ้นมาตามนี้เลยครับ แล้วคลิกที่สัญลักษณ์รูปดินสอที่บัญชีที่ต้องการแก้ไข ระบบจะเปลี่ยนเป็นหน้าแก้ไข แถบเครื่องมือตรงแก้ไขบัญชี ให้เราทำการระบุข้อมูลที่ต้องการแก้ไข จากนั้นคลิกที่ปุ่มยืนยันคำสั่ง ถ้าต้องการแก้ไขบัญชีครับ กรณีลบบัญชี สามารถทำได้โดยเริ่มจากค้นหาบัญชีที่ต้องการลบข้อมูลจากแถบ ค้นหาบัญชี จากนั้นคลิกที่สัญลักษณ์รูปดินสอ เพื่อเข้าสู่หน้าจอแก้ไข จะมีปุ่มลบบัญชีปรากฏอยู่ คลิกที่ปุ่มลบบัญชี เพื่อทำการลบบัญชี โดยจะมีหน้าต่างให้ยืนยันว่าต้องการจะลบบัญชีแนบท้ายคำสั่งหรือไม่ ขึ้นมาถามยืนยันอีกครั้ง ถ้าต้องการยืนยันคลิกที่ปุ่มโอเค เพื่อยืนยันการลบบัญชีแนบท้ายคำสั่ง หรือคลิกที่ปุ่ม Cancel เพื่อยกเลิกการลบบัญชีแนบท้ายคำสั่ง แถบเมนูต่อมา เพิ่มรายการบุคคล การเพิ่มรายการบุคคล คือ เพิ่มตำแหน่งใหม่ที่จะแต่งตั้ง สามารถทำได้โดยคลิกที่แถบ เพิ่มรายการบุคคล เลือกบุคคลที่ต้องการแต่งตั้ง คลิกที่ชื่อบุคคลนั้นๆ ตรวจสอบรายละเอียดบุคลากร ใส่วันที่แต่งตั้ง เช่น สิบ มิถุนายน กรอบตำแหน่งเดิม จะแสดงรายละเอียดตำแหน่งปัจจุบัน สำหรับกรอบตำแหน่งที่แต่งตั้ง เลือกสำนัก กอง โดยตรวจสอบว่าตำแหน่งใหม่ อยู่สำนัก กองใดนะครับ ช่องอัตราเงินเดือนไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เพราะการปรับโครงสร้างไม่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนครับ หลังจากนั้นกดปุ่มเพิ่มข้อมูล เพื่อเพิ่มข้อมูล หรือกดปุ่มล้างหน้าจอเมื่อต้องการล้างข้อมูลที่หน้าจอ การเรียกดูรายละเอียดข้อมูลบุคคล สามารถทำได้โดยคลิกที่แถบแก้ไขบัญชี จากนั้นคลิกที่สัญลักษณ์รูปดวงตาที่ด้านขวามือของรายการบุคคลที่ต้องการ การแก้ไขรายละเอียดข้อมูลบุคคล สามารถทำได้โดยคลิกที่แถบแก้ไขบัญชี จากนั้นคลิกที่สัญลักษณ์รูปดินสอที่ด้านขวามือของรายการบุคคลที่ต้องการ การลบข้อมูลรายละเอียดข้อมูลบุคคล สามารถทำได้โดยคลิกที่แถบแก้ไขบัญชี จากนั้นคลิกที่สัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทสีแดง ที่ด้านขวามือของรายการบุคคลที่ต้องการ ดูรายงานบัญชีแนบท้ายคำสั่ง สามารถทำได้โดยคลิกที่สัญลักษณ์ดินสอที่บัญชีที่ต้องการเรียกดูรายงาน โดยรายงานจะมีสองรูปแบบ คือรูปแบบ พี ดี เอฟ และ Excel แบบ พี ดี เอฟ สามารถเปิดดูรายงานได้โดยคลิกที่ปุ่ม ดูรายงานรูปแบบ พี ดี เอฟ แบบ Excel สามารถเปิดดูรายงานได้โดยคลิกที่ปุ่ม ส่งออกไฟล์ Excel จะแสดงหน้าต่างถามยืนยันอีกครั้ง ว่าจะทำการ Save หรือ Open หรือ Cancel ถ้ากดปุ่ม Save เพื่อจัดเก็บข้อมูล หรือกดปุ่ม Open เพื่อเรียกดูข้อมูล หรือกดปุ่ม Cancel เพื่อออกจากหน้าจอตามต้องการครับ ควรตรวจสอบข้อมูลจากรายงานให้เรียบร้อยก่อนดำเนินการยืนยันคำสั่ง เพราะเมื่อยืนยันคำสั่งแล้ว จะไม่สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลได้อีกครับ ยืนยันคำสั่ง คลิกที่แถบ แก้ไขบัญชี จะมีปุ่มยืนยันคำสั่งปรากฏอยู่ เมื่อต้องการยืนยันบัญชีแนบท้ายคำสั่ง ให้คลิกปุ่ม ดูรายงาน เพื่อตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องก่อนเสมอ เพราะเมื่อยืนยันแล้ว ข้อมูลของข้าราชการจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทันที ให้ใช้เมาส์คลิกเลือกที่ปุ่ม ยืนยันคำสั่ง ระบบจะแจ้งข้อความยืนยัน การยืนยันบัญชีแนบท้ายคำสั่ง ดังรูป คลิกที่ปุ่มโอเค เพื่อทำการยืนยันบัญชีแนบท้ายคำสั่ง หรือเลือก Cancel เพื่อยกเลิกการยืนยันบัญชีแนบท้ายคำสั่ง เมื่อยืนยันคำสั่งแล้ว ให้ดูข้อมูลของผู้ที่มีรายชื่อในบัญชีแนบท้าย จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลการเคลื่อนไหว มีการปรับโครงสร้าง ประวัติการดำรงตำแหน่ง จะเปลี่ยนเลขที่ตำแหน่งและตำแหน่งใหม่ครับ สำหรับโครงสร้างองค์กร สำนัก กอง ไหนที่ไม่ใช้แล้ว ก็ให้คลิกที่สำนักกองที่ไม่ต้องการ และกดสัญลักษณ์รูปดินสอ หลังจากนั้นสถานภาพให้เปลี่ยนจากใช้งานเป็นยุบเลิก แล้วกดแก้ไข เพื่อบันทึกข้อมูล สำนัก กองนี้ก็จะไม่แสดงออกมาครับ ย้ำอีกครั้งว่าห้ามลบโดยเด็ดขาดครับ สำหรับหน่วยงานที่มีการปรับโครงสร้างทั้งองค์กร ต้องเพิ่มตำแหน่งว่างของโครงสร้างใหม่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้ข้อมูลไม่ขาดหายไป